ขอญาติต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการวันต่อวันกับพระเยซูวันนี้ตรงกับวันที่14เดือนธันวาคมพระวจ,จนะของพระเจ้าในฮิบรูบทที่13ข้อที่8ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่าพระเยซูคริสต์ยังทรงเหมือนเดิมในเวลาวันนี้และเวลาวันนี้และต่อต่อไปเป็นนิจการ และพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ในปัญญาจารย์บทที่หนึ่งข้อที่สองได้กล่าวไว้ดังนี้ว่าปัญญาจารย์กล่าวว่าอานิจนจังอนิจนจังอนิจจังอนิจจังสารพัดอนิจจังและพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ในสุภาษิตบทที่สามข้อที่หกได้กล่าวไว้ดังนี้ว่าจงยอมรับรู้พระอ,องค์ในทุกทางของเจ้า และพระองค์จะทรงกระทำให้วิธีของเจ้าราบรื่นอ,อาเมนและถ้อยคำวันต่อวันในวันนี้ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่าจงพักสงบอยู่ในเราเถิดลูกเอย๋ยจงลืมความกังวลของโลกแล้วให้ใจของเจ้าจดจ่ออยู่ที่เราผู้เป็นองค์อิม,มานูเอลให้การสถิตยอยู่ด้วยของเราโอบล้อมเจ้าไว้ด้วยสันติสุข จงเข้ามาลีภัยในเราผู้เป็นป้อมปราการนิรันดร์ของเจ้าเพราะเราเหมือนเดิมทั้งเมื่อวานนี้และวันนี้และตลอดไปเป็นนิดลูกเอ๋ยหากเจ้าใช้ชีวิตโดยให้ใจของเจ้าจดจอ่ออยู่ที่เหตุการณ์ในแต่ละวันซึ่งเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอเจ้าก็จะพบว่าตัวเองกำลังกล่าวถ้อยคำของซาลมอนซ้ำไปซ้ำมาว่า อนิจนจังอนิจจังสารพัดอนิจจังทุกทุกวันของเจ้าจะมีความหมายหากเจ้าเดินไปด้วยกันกับเราจงเริ่มต้นวันใหม่ด้วยการเข้ามาใช้เวลาเพียงลําพังกับเราให้ใจของเจ้าสัมผัสได้ถึงการสถิตอยู่ด้วยของเราแล้วหนทางข้างหน้าเจ้าก็จะเปิดออกพร้อมให้เจ้าออกเดินไปทีละก้าวลูกเอ๋ย จงจับมือของเราเอาไว้เถิดและพึ่งพาในเราแล้วเราจะทำให้วิธีของเจ้าราบรื่นก็ขอพระเจ้าที่จะทรงอวยพรคุูุฟังทุกท่านขอพระเจ้าอวยพรครับสวัสดีครับ